โอ้วันนี้มีนะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะ ขับรถบิ๊กไบค์คันใหญ่มานะครับ กี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามอ๋อสามคันใหญ่เลยนะครับ
On YouTube.
Take video to
ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย
หนูนา speak ไหม
เขาไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้ถ่าย
หนูนา
Can I take video? Hello? Hello, mister? Can we take video? Can we take
โอ้โหสวยมากนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์โอ้เดี๋ยวต้องไป search ราคาแล้วว่ากี่ล้านคันนี้นะครับ สวยมากครับ สวยมากอ๋ออ๋อ มาจากร้อยเอ็ดนะครับ มาจากร้อยเอ็ดอ่ารุ่นนี้เป็นของอะไรเนาะนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกันนะฮะ อ๋อ รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะฮะ รุ่นเดียวกันครับสองสองสองรุ่นนี้นะรุ่นเดียวกันเลยเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นซูซูกินะฮะซูซูกิสี่ห้าสิบ
คุณถ่ายอะไรอ่ะ คุณถ่ายอะไร
จะไป search ว่าจะไป search ว่าราคารุ่นแต่ละแต่ละรถรถแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่จะได้เก็บเงินซื้อครับ
โอ้
แต่เดาว่าไม่ต่ำกว่าล้านนะแต่ละคัน
ว้าวโอ้โหเสือพาไปจะซื้อรถ
ถ้าเป็นแอดไม่มีปัญญาได้ขี่
<laughs>
ไม่มีปัญญาได้ขี่แล้วค่ะ
จริงๆเหรอครับ
จริงค่ะไม่มีปัญญาได้ขี่นะคะ รุ่นนี้น่ะ
เหรอครับ
ค่ะ ไม่มีปัญญา
ไม่ลองหวังวันที่หนึ่งสักหน่อยเลยครับ
อ๋อรางวัลที่หนึ่งก็ โอ้ยเนาะ <laughs> ไม่แอดน่ะถ้าเหงื่อไม่ออกคงจะไม่ได้นะคะ
โอ้
ค่ะต้องมาด้วยน้ำพักน้ำแดงด้วยหยาดเหงื่อนะ ถ้าหวังลอตเตอรี่คงจะไม่มีวาสนา
ไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วป้าดาล่ะฮะแม่ดากกอกว่ายังไงครับ มีมีมีโอกาสไหมครับ
แม่ดาน่ะตั้งแต่เล็กจนโตยังไม่ยังยังไม่ได้เลยค่ะลอตเตอรี่นะโอ้ยแม่ดาไม่หวังหรอกค่ะ ต้องขึ้นเขาโน่นละค่ะถึงจะได้
แม่ผู้ใหญ่คิดว่าจะซื้อดีไหมครับ
อันไหน
นี่ฮะ
โอ้ยไม่มีปัญญา
ปัญญาไม่มีหรอกค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู บ่เหมือนรถยนต์ใช่ไหมเสือ
ยี่ห้อเดียวกับรถยนต์ก็ราคาหลักล้านอยู่แล้วครับ
หลักล้านนะคะนี่
ครับ
ปัดโถ
แต่ลุงจิมเขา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 มีปัญญานะ
ผมว่าจะถามแม่
ฮะ
ผมว่าจะถามแม่ผมไม่ถามหรอกแม่ไปยืนคู่เลยผมถ่าย
คู่ใคร
คู่กับพลังนะ
โอ้คนจะให้ยืนอยู่ขออนุญาตยืนหน่อย
โยก picture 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 picture
Please uh, take video with her.
บอกเพื่อนหน่อยว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
She is uh, number one.
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากนะคะ
อ่าโอเค thank you
หน้าร้าน
โอเค เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูป
Baby, หนึ่งร้อย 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 หนึ่งร้อย
เสือพาไปเสือพาไปอย่ายอมแพ้เขาสิ
จะแจกแบงค์ร้อยเหรอคะ
เสือ speak อังกฤษเป็นนะ
ไม่เป็นไร
สองพันบาท
เราให้โอกาสเพื่อนๆได้พูดก่อน
เสือเก่งภาษาอังกฤษนะคะเสือ
ไม่รู้บอกว่าจะแจกคนละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเพิ่นว่า เพิ่นว่าแบงค์ร้อยร้อยเดียวร้อยเดียวถ่ายรูปร้อยถ่ายรูปร้อยเดียวเพิ่นว่า
ฝรั่งฝรั่งมีรายได้ฝรั่งอยากสร้างรายได้ถ่ายรูปกับฝรั่งหนึ่งร้อยบาท
หรอ
เขาบอก
เพิ่นแซวเพิ่นแซวเล่นนะ
แซวเล่น
เพิ่นแซวเล่น
ยังไงคะเสือ
เพิ่นแซวเล่นไงตะกี้บอกว่า
เมื่อกี้
ถ่ายรูปไหมร้อยเดียวร้อยเดียว
ถ่ายรูปอะร้อยเดียวร้อยเดียว
ถ้าแม่ผู้ใหญ่ถ้าเราคุยเพื่อนรู้เรื่องนะสงสัยเพื่อนจะชอบคุยนะเพื่อนอัธยาศัยดีนะถ้าเรา
ใครจะถ่ายรูปกับเพื่อนอะร้อยเดียว
ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเป็น
เล่น
ไม่ได้ น่ารักมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะก็ไม่ถือตัวเนาะกันเองมากเลยนะคะ
ดูกางเกง
แม่ดูหุ่นแม่แม่ดู
มากเลยค่ะ
ระหว่างลุงจิมมี่กับฝรั่งนี่ใครหล่อกว่ากันโอ้โอ้ดูกางเกงลืมดูกางเกงกางเกงกางเกง
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
โอ้กางเกงสวยมากลุงจิมใส่กางเกงเหมือนเขาสิ
B B C reporter just arrived.
พี่บอกคนหน่อยว่า YouTube อยู่นี่คนแต่ละคนนี่ยอดคนติดตามเป็นแสนบอกแกหน่อย
เขาบอกภาษาไทยได้นะ
อ้าว
พูดไทยได้ด้วยดิ
เออพูดนิดหน่อย
ดีหน่อย
หน่อยแกบอกว่าได้นะ
อยู่ในนี้
ภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยยากมาก
ว้า
ค่ะค่ะ
เจอ
ผู้หญิงไทยสวยไหม
ไทยแล้วก็ตอนนี้
ผู้หญิงไทยสวยไหม
เสือ เราไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วเนาะ
ลองไม่สวยสิ
เขาฝรั่งพูดไทยหมดแล้ว
เออเพราะเขาเป็นเป็นภาษาไทย
โอ้มีแต่บีเอ็มอันนี้ฮา
จนพูดไทยได้แล้วนะคะ
โอเคค่ะนี่บรรยากาศนี้ก็เป็นไงบ้างคะพอที่ตื่นเต้นไหมเห็นฝรั่งมาฮะ so good so good very good
บี เอ็ม ดับเบิลยู หลักล้าน
โอ้ บี เอ็ม ดับเบิลยู หลักล้านโอ้
ชอบคันนี้ ผมชอบคันนี้
อันนี้ซูซูกินะไม่ใช่ฮาร์เลย์
อ่าผมชอบซูซูกิคันนี้ครับ
ทำไมถึงชอบซูซูกิ
มันไม่สูงมากเพราะเราเป็นคนตัวเล็กไงไอ้นั้นมันมันน่าจะประคองตัวยากตัวนั้นมันสูงนะ
ผมจะซื้อมาสักคันดีไหมเนี่ย
ไว้ทำคอนเทนต์
เขาดาวเท่าไหร่
ไว้ทำคอนเทนต์ทำไมลุงจิม
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
มามา
Very แพงเขาบอก very แพงแพงมากเลย very very
ไม่ผู้ใหญ่ขำมาไงขำมาไงขำมาไง
นะคะคันใหญ่
ขำอะไรครับขำอะไรครับ
โอ้ค่ะแม่ผู้ช่วยแม่ผู้ใหญ่บอกว่าถ้าใครให้เขาให้ฟรีนะครับจะแพ้อยู่บอกนี่แพ้
เขาให้ผู้ช่วยจะขับได้ไหม
แน่นอนนะคะถ้าเขาให้ขับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์ศูนย์
ไม่มีความสามารถนะคะขี่ได้นะคะเพราะว่านี่ค่ะตัวแอด
นายดูที่ทำล้านกว่าเร็ว
คนละรุ่นกันเลยนะคะนะคะ
โอ้ เอาแม่แม่ล้านกว่าล้านกว่า
ลุงจิมครับลุงจิมครับอ้าวลุงจิมไปไหนครับ ลุงจิม ลุงจิม มีตารางผ่อนให้ครับ
สวัสดีค่ะ
มีตารางผ่อนให้
ดาวเท่าไหร่
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้
ถ้าดาวสามสี่หมื่นผมจะไปเอาเลย ดาวเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่
โอ้โหนี่ยูทูบเปิดทันทีเลย
ดูราคาดูราคาครับ
ดูราคาเท่าไหร่ล้านเท่าไหร่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนราคาอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
กี่ซีซีเนี่ยสี่จังหวะ
โอ้ไม่ถึงล้านครับลุงจิมเก้าแสนเจ็ดเอง ไม่ถึงล้านราคาเงินสดครับเก้าแสนเจ็ดครับ
โอ้ดาวเท่าไหร่ดาวสองหมื่นได้ไหม
ดาว ไหนอะตารางดาวอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีดาวนะต้องซื้อเงินสดเท่านั้น
ว้า พันสองร้อยซีซีเดี๋ยวรถคันนี้กับรถเก๋งผมซีซีเท่ากันเลย พันสองร้อยซีซีนี่ไงนี่ต้นหักมาดู
ไหนครับนี่นะครับ
ซีซีเขาเท่ารถเก๋งเลยเนี่ยพัน
พันสองร้อย
พันสองร้อยซีซีนะครับ
ใช่ เท่าเท่ากับรถผมเอาเครื่องตัวนี้เลยไปใส่รถผม
ส้มตำไหมคะ
เครื่องเดียวกัน
เสื้อมาแล้วก็
รถคันนี้
เราเราเราได้แต่ผู้นี้ รู้เรื่องไหมคะไม่รู้นะ ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม
ฟังได้นิดหน่อย
คุณน่ากินบ่คะส้มตำ
ก็น่าจะรู้เรื่องเพราะว่าเพราะว่ามีแฟนเป็นคนไทยก็น่าจะฟัง